สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับ ก็มากันในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ คงไม่พ้นเรื่องราวของพอล พ็อกบานะครับ แล้วก็ความชัดเจนในการย้ายไปอยู่กับสโมสรยูเวนตุสนะครับ ดูเหมือนว่านะครับหนทางในการย้ายทีมไปอยู่กับสโมสรยูเวนตุสเนี่ยน่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าในเวลานี้เนี่ยสถานการณ์ของสโมสรยูเวนตุสเนี่ยก็คือเรื่องราวของอาการเงินนะครับ อาจจะทำผิดกฎ Financial Fair Play นั่นก็หมายความว่าก็จะเหลือแค่ตัวเต็งอย่างสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวของแฮร์รี่เคนในวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขาเองมีโอกาสย้ายทีม ก็ยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่าง Manchester United แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ ก็อีกสโมสรหลายๆสโมสรเนี่ยก็สนใจดีลของแฮร์รี่เคนด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของอิกาโลเปิดใจนะครับ อยากเซ็นกับ Manchester United จะต้องทำยังไงนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของพอล พ็อกบาก่อนเลยนะครับ ดูเหมือนว่านะครับพอล พ็อกบาเนี่ยจะเป็นนักเตะที่เนื้อหอมในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ ก็มีสองตัวเต็งอย่างมาดริดกับยูเวนตุสนะครับ แต่สถานการณ์ของยูเวนตุสในตอนนี้เนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่าเขาได้เซ็นสัญญากับนักเตะมาจำนวนมากนะครับ แล้วก็ผลประกอบการเนี่ยตอนนี้มันก็ไม่ค่อยจะสอดคล้องกับรายได้อะไรเท่าไหร่นักนะครับ ก็อาจจะเสี่ยงต่อการเซ็นสัญญากับพอล พ็อกบานะครับ พ็อกบาเนี่ยอยู่ในระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ถ้ายูเวนตุสจะเซ็นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของกฎ Financial Fair Play นะครับ คือก่อนหน้านี้ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยพอพ็อกบากับเงินสดจำนวนหนึ่งเนี่ยเคยถูกนำเสนอมาแต่ว่าแมนยูปฏิเสธยูเวนตุสไปนะครับ ส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าแมนยูไม่ยอมขายนะครับ ฉะนั้นนะครับในซัมเมอร์นี้นะครับผมโฟกัสในซัมเมอร์นี้เนี่ยการที่ยูเวนตุสจะเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างพอพ็อกบาเนี่ยจะต้องขายนักเตะออกก่อนเหมือนกับเรอัลมาดริดแหละที่กำลังปรับโครงสร้างนักเตะในทีมอยู่นะครับ ฉะนั้นนะครับการเซ็นสัญญากับพอพ็อกบาของทั้งสองสโมสรจะต้องเริ่มต้นจากการขายนักเตะก่อนนั่นเองนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปสำหรับดีลของพอพ็อกบานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของผมข้ามประเด็นของพอพ็อกบาไปแล้วนะครับ ก็มาสู่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับ ก็วันนี้นะครับมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยก็ได้ทำความดีครับ ผมนี่เองนี่ก็อดชื่นชมไม่ได้นะครับ เขาก็ได้บริจาคเงินให้กับเด็ก สี่แสน คนในเรื่องราวของการ ให้เป็นค่าอาหารนะครับก็เด็กๆนะครับเกือบ สี่แสน คนนะนะครับที่แรดฟอร์ดบริจาคเงินไปนะครับจริงๆสถานการณ์ไวรัสโคโรนามันมีผลเก็บเกือบแทบทุกเรื่องเลยนะครับก็ผมแปะ Twitter ของ บี บี ซี Breakfast ไว้นะครับก็นี่คือการทำความดีของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับพอล พ็อกบานะครับเหมือนผมจะเคยวิเคราะห์เรื่องราวของทั้งสองคนนะครับถ้ากลับมาเล่นจะเป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยก็ยังทำบทวิเคราะห์เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสจับคู่กับพอล พ็อกบาไว้อีกนะครับผมก็ขออนุญาตเอามานำเสนอในวันนี้นะครับว่า มีการเปรียบเทียบนะครับว่าสไตล์การเล่นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสและพอล พ็อกบาเนี่ยมันแตกต่างกันไหมนะครับก็จริงๆแล้วนะครับในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาคิดว่านะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยบทบาทจอมทัพนะครับ Manchester United เองเนี่ยควรจะให้บทบาทจอมทัพกับพอล พ็อกบามากกว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับคือในสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยคิดว่านะครับการที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสมาอยู่กับ Manchester United เองเนี่ยเขาเปลี่ยนบุคลิกทุกอย่างในห้องแต่งตัวรวมถึงสไตล์การเล่นของแมนยูนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้ามีนักเตะอย่างพอล พ็อกบาเนี่ยกลับมาลงสนามให้กับแมนยูอีกครั้งเนี่ยโซชาควรจะให้บทจอมทัพกับพอล พ็อกบามากกว่านี้นะครับพ็อกบาสามารถสร้างความแตกต่างในพื้นที่กรอบหน้าเขตโทษได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ทำได้นะแต่ว่าในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้ว่าคุณลองดูสิว่าถ้าพ็อกบาอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วเขาสร้างสรรค์การยิงประตูแล้วเนี่ย ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับก็ดูเหมือนว่านะครับในสื่อต่างประเทศวิเคราะห์ไว้ว่าพ็อกบาน่าจะเป็นคนที่ประสานเกมรุกนะให้กับ Manchester United ได้ดีกว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าดีทั้งคู่ฉะนั้นบทพิสูจน์อยู่ที่ในสนามฉะนั้นรอติดตามตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิลิสกันในวันนี้นะครับวันนี้แจ็คกิลิสเนี่ยมีปัญหาเรื่องราวของการเมาแล้วขับนะครับผมได้แปะ Twitter นะครับรถของแจ็คกิลิสนะครับแลนด์โรเวอร์เนี่ยขึ้นฟุตบาทนะครับซึ่งมันอาจจะส่งผลต่ออนาคตในการเซ็นสัญญากับ Manchester United ก็เป็นได้นะครับคือตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับเขาวิเคราะห์ไว้นะครับว่า คือมันเป็นปัญหาเรื่องของการเป็นนักดื่มของแจ็คกิลิสนะครับรวมถึงเมดิสันด้วยนะไม่ใช่แจ็คคนเดียวแต่วันนี้แจ็คโชคร้ายเกิดอุบัติเหตุซึ่งมันมีผลต่อภาพพจน์ของสโมสรในอนาคตนะครับแล้วที่สำคัญก็คือในสื่อต่างประเทศเนี่ยทำบทวิเคราะห์ได้น่าสนใจอีกว่านะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ Manchester United เนี่ยอาจจะเลือกไปเซ็นสัญญากับเมดิสันก็เป็นได้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับเมดิสันก็เป็นนักดื่มเหมือนกันนะครับและเขาก็เคยดื่มกับแจ็คกิลิสเหมือนกันนะครับฉะนั้นการจะเซ็นสัญญากับนักเตะสองคนนี้เนี่ยต้องดูความประพฤติทั้งในและนอกสนามด้วยนะครับซึ่ง Manchester United เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับในสื่อต่างประเทศก็บอกให้กับโซชาเนี่ยก็ลองดูเหตุการณ์ต่อไปนะครับแหล่งข่าวที่มาก็มาจาก Fox นะครับก็ตามนี้นะครับ Manchester United อาจจะต้องคิดบ้างแล้วล่ะนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิกาโลนะครับวันนี้อิกาโลเนี่ยเรื่องราวนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าทำอย่างไรจะเซ็นสัญญากับ Manchester United ได้นะครับสโมสรเซี่ยงไฮ้ซินหัวนะครับเสนอค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วก็สัญญา สอง ปีให้อิกาโลจริงนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าผมเอาจากสื่อเนาะสื่อจะบอกเลยนะครับว่าอิกาโลเนี่ยตั้งใจที่จะอยู่กับ Manchester United มากๆนะครับแล้วก็เป็นผลงานการันตีอยู่แล้วที่โซชาก็ชอบอิกาโลด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าการประพฤติตัวในสนามและนอกสนามรวมถึงในห้องแต่งตัวนี่แหละครับสนใจตรงนี้แหละผลงานอิกาโลเนี่ยก็โซชาชื่นชมนะครับแต่การที่อิกาโลจะเซ็นสัญญากับ Manchester United นั้นได้นั้นเนี่ยมันต้องอาศัยหลายองค์ประกอบตามรายงานจาก Sky Sports นะครับข้อกังวลจากจีนนี่แหละคือจะเป็นจุดเปลี่ยนว่า เซี่ยงไฮ้ซินหัวจะเรียกร้องอะไรจาก Manchester United นี่แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนของอิกาโลแหละว่าจะได้อยู่กับ Manchester United ถาวรหรือไม่นะครับซึ่งจำต้องมีการเปิดเผยในเร็วๆนี้ในการที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับอิกาโลนะครับอิกาโลก็ลุ้นเหมือนกันตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันนะครับผมเล่าแบบสรุปเลยนะครับว่าแฮร์รี่เคนนะครับก็เปิดโอกาสให้ทุกทีมเนี่ยที่จะมีโอกาสเซ็นสัญญากับเขาเนี่ยเขายืนยันนะครับเขาสามารถย้ายทีมได้นะครับประเด็นสำคัญของแฮร์รี่เคนอยู่ที่ความทะเยอทะยานของเคนเองนะครับไฟความทะเยอทะยานของแฮร์รี่เคนเนี่ยยังไม่ได้ดับลงนะครับเขายังยืนยันนะครับว่าถ้าสโมสรสเปอร์เนี่ยไม่พัฒนามากกว่านี้นะครับมันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ เคนยอมรับนะครับว่าแฟนสเปอร์เนี่ยรักเขาและเขาก็รักแฟนสเปอร์เหมือนกันแล้วเขาเองเนี่ยก็ไม่คิดที่จะอำลาแต่เมื่อสโมสรเนี่ยขาดแรงทะเยอทะยานเหมือนกับอาร์เซนอลในยุคเมื่อก่อนน่ะพอจะจำกันได้ใช่ไหมครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ได้นะครับมันเป็นเรื่องปกติของวงการฟุตบอลอยู่แล้วนะครับวันนี้เคนกับ Manchester United ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเดี๋ยวจะเป็นประเด็น talk ในทีมทอล์กสปอร์ตเดี๋ยวเขาจะมีการพูดกันเยอะเลยแหละครับแล้วก็เคนก็มีความเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดด้วยเช่นกันนะครับก็ตามนี้นะครับยืนยันอีกครั้งว่าเคนสามารถย้ายทีมได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวการเสริมทัพของ Manchester United กันนะครับวันนี้ข่าวเราคงจะเคยได้ยินกันมาเรื่องราวของซาอูนิเกสครับโอเลกุนนาร์โซชายอมรับนะครับว่านักเตะที่เขาโปรดปรานในช่วงของซัมเมอร์นี้เนี่ยก็มีชื่อของซาอูนิเกสอยู่ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นนักเตะของสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับสำหรับเงินสดอย่างนี้แมนยูกล้าทุ่มหรือเปล่าล่ะนี่แหละครับคือเครื่องหมายคำถามส่วนอนาคตของพอพ็อกบาเนี่ยแมนยูก็ตั้งใจที่จะเก็บพอพ็อกบาอยู่แล้วฉะนั้นการที่แมนยูจะเซ็นซาอูนิเกสเนี่ยลงตัวเลยนะครับถ้ามาเนี่ยพ็อกบาไม่ย้ายบูโน่อยู่ได้ซาอูนิเกสอีกหนึ่งคนเนี่ยแผงกลางของแมนยูในระดับโลกปึกแน่นอนนะครับฉะนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดแล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่โซชาต้องตัดสินใจแล้วการที่โซชาจะเซ็นสัญญากับซาอูนิเกสได้คุณต้องเคลียร์เรื่องราวอนาคตของพ็อกบาก่อนเคลียร์อนาคตของ ตัวของอเล็กซิสก่อนก็จะ เป็นยังไงอะ ลงตัวชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชกับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับก็เราทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าสองคนนี้ น่าจะเป็นกาวใจที่จะดึงมาเล่นด้วยกันได้นะครับแฟนแมนยูถามผมแทบทุกคลิปเลยว่าโอกาสผมตอบเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความสนิทความเป็นเพื่อนกันเนี่ยบางทีเนี่ยสโมสรสามารถจ่ายสิ่งที่เจดอนซันโชเรียกร้องได้นะครับแมนยูจ่ายได้แรชฟอร์ดอยู่ที่นี่อองโตนี่มาเซียลเพื่อนสนิทอยู่ที่นี่กันทั้งนั้นพ็อกบาก็อยู่นะครับก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ซันโชจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดง่ายขึ้นเมื่อเช้าสรุปข่าวเดี๋ยวผมทำบทสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการฝ่ายดอร์ทมุนด์นะยืนยันว่าไม่ขายแต่ท้ายสุดเนี่ยราคาที่เหมาะสมอ่ะเนี่ยง้างได้นะครับเพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเจดอนซันโชมีความเป็นไปได้ด้วยเหตุผลที่ผมบอกไปตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันนะครับวันนี้นะครับประเด็นของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังคงติดตามนะครับสถานการณ์การการเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมให้ได้เช่นเดียวกับสโมสรเชลซีเช่นกันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ ตามเกาะสถานการณ์อย่างนี้นะครับนั่นก็หมายความว่ามีอยู่สามทีมแหละที่จะได้ลายเซ็นของจูดเบลลิงแฮมไปนะครับเพอิญเนี่ยเรื่องราวของจูดเนี่ยมันเป็นมันเป็นดีลที่อายุนะครับความสามารถเนี่ยโซชาต้องการแบบแท้จริงเลยดอร์ทมุนด์ก็เช่นกันแต่มันเกิดสถานการณ์ของแจ็คกิลิสขึ้นมานี่แหละนะครับคือแมนยูอาจจะไม่เลือกเซ็นสัญญากับแจ็คกิลิสก็ได้แต่อาจจะไปเลือกจูดเบลลิงแฮมนะครับซึ่งแล้วก็ดีลของซาอูนิเกสที่ตกเป็นข่าวในวันนี้แหละนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับผมไม่ได้เอามาเชื่อมโยงกันหมดหรอกแต่ว่า ใช้จากข่าวในวันนี้ Daily Mail ยืนยันนะครับว่าแมนยูยังคงตามเกาะเรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมเหมือนเดิมนะครับแต่คู่แข่งสองทีมเชลซีกับดอร์ทมุนด์ก็ตามติดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่ บทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่เคนนะครับก็เป็นจิมมี่เรดแนปได้ถามเรื่องราวการย้ายทีมกับแฮร์รี่เคนผมขออนุญาตแปะทวิตเตอร์ไว้แล้วกันนะครับอยากฟังว่าเคนพูดอะไรกับจิมมี่เรดแนปเนี่ยก็ลองฟังกันนะครับแต่เอาแบบสรุปเนาะเคนมีโอกาสย้ายทีมได้นะครับก็สั้นๆแค่นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โหแม่ผมดูใน Facebook นี่หลายๆท่านก็แปะนะว่าโอ้สงสารลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์นะครับก็ไม่เป็นไรครับเอานี้เอาสรุปข่าวล่าสุดในวันนี้แล้วกันนะครับว่า ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีความกังวลเรื่องราวของไวรัสโคโรนาเป็นหลักนะครับเรื่องราวของสุขภาพแต่ในวันนี้เองเนี่ยแผนนะครับแผนการแก้ปัญหาของพรีเมียร์ลีกนะครับได้ออกมา มาพูดดังนี้นะครับก็พูดถึงตัวแทนก่อนนะครับตัวแทนอิสระของรัฐบาลเนี่ยก็ยังคงอนุมัตินะครับให้ พรีเมียร์ลีกหรือกีฬาเนี่ยแข่งขันให้จบได้นี่คือประเด็นสำคัญของข่าวนี้นะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยการปิดสนามเล่นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางออกที่จะไม่ส่งผลต่อปัญหายุ่งยากในการตัดสินของทุกทีมนั่นเองนะครับก็เอาตรงๆเนาะว่าถ้าสมมุติว่าสโมสรบางสโมสรเนี่ยแต้มห่างกันคะแนนเดียวแล้วยังเหลือผลการแข่งขันอีกตั้ง เก้าถึงสิบ นัดเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเกิดการฟ้องร้องแบบนี้แหละนะครับซึ่งฟีฟ่าเองเนี่ยก็รู้อยู่ปัญหานี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นผมก็ยังยืนยันตามข่าวอีกครั้งนะครับว่าทุกลีกนะครับจะต้องแข่งขันให้จบนะครับส่วนสถานการณ์การระบาดของโคโรนาไวรัสของแต่ละที่ต้องรอนะครับบางทีอาจจะต้องไปถึงเดือนพฤษภาคมก็ได้แต่ตามกำหนดการที่ฟีฟ่าประกาศไว้คือ สามสิบ เมษายนนี้สามารถเริ่มแข่งขันได้นะครับก็ตามนี้นะครับผมยึดจากข่าวแต่ละวันเป็นหลักนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวโจนาธานซันโชกับโอเลกุนนาร์โซชานะครับโอ้ผมคิดรู้สึกว่านับวันนะครับข่าวของซันโชกับแมนยูเนี่ยชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆมันก็เหมือนกับดีลของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นแหละนะครับที่ผมนำเสนอตั้งแต่แรกๆนะครับผมยังจำได้เลยคำว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงจนถึงวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ขออนุญาตนำเสนอตามนี้ไปนะครับว่าโอเลกุนนาร์โซชานะครับได้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะครับว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสหนึ่งเนี่ยคือดีลที่เซ็นสัญญาเนี่ยเป็นนักเตะที่ใช่เลยแต่อีกหนึ่งดีลที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ก็คือดีลของโจดันซันโชนั่นเองนะครับเขาเป็นผู้เล่นชั้นนำนะครับแล้วก็ เป็นผู้เล่นที่เหมือนกับว่ายังไงอะอ่าแมนยูเนี่ยต้องการตำแหน่งเนี้ยนะครับมันจะมีอยู่สามดีลเท่านั้นนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งการอยู่ก็คือหนึ่งดีลของซันโชดีลที่สองก็คือดีลของแจ็คกิดิสแต่แจ็คเนี่ยมามีปัญหาเรื่องของความประพฤติเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นซาอุนิเกสนะครับและดีลสุดท้ายก็จะจบที่คูลิเบอรี่นะครับก็ตามนี้นะครับรอลุ้นกันต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเนมันยามาติชนะครับเมื่อเช้านี้สรุปข่าวก็พูดไปแต่ผมเอาในสื่อของแมนยูนะครับว่า เนมันยามาติชนะครับกำลังพิจารณาสัญญาหนึ่งปีที่แมนยูเสนอให้ซึ่งมาติชเองเนี่ยไม่ค่อยจะ happy กับสัญญาหนึ่งปีเท่าไหร่นะครับโซชาเองนะครับจำเป็นที่จะต้องคุยกับมาติชดีๆนะครับว่าด้วยอายุของเนมันยามาติชแล้วเนี่ยสโมสรมีความต้องการที่จะต่อสัญญาหนึ่งปีนะครับแต่ตัวของมาติชต้องการอย่างน้อยสองปีนี่คือสิ่งที่มันยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับก็คือตรงนี้นี่แหละในวันนี้เนี่ยโซชาได้ต่อสายนะครับคุยแบบทางโทรศัพท์นี่แหละว่าเขาต้องการที่จะต่อสัญญาหนึ่งปีให้กับมาติชนะครับซึ่งในเวลานี้เองมาติชยังไม่ตอบตกลงนะครับก็ตามนี้นะครับทางออกมันมีอยู่แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สิ่งที่โชเซ่มูรินโญ่นะครับได้ทิ้งไว้ให้กับโอเลกุนาโซชานะครับก็มีนักเตะหลายๆคนนะครับที่มีทั้งเล่นด้วยเล่นได้ดีและไม่ดีนะครับแตกต่างกันไปนะครับคนที่หนึ่งที่ทิ้งไว้ให้ก็คือพอพ็อกบานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าพ็อกบาคือนักเตะระดับโลกแต่ก็มีปัญหาเรื่องของการลงเล่นและการบาดเจ็บนะครับผมพูดสั้นๆเนาะมันยาวครับในข่าวคนที่สองนะครับเลดิเลิฟเนี่ยสามสิบเอ็ดล้านปอนด์จากเบนฟิก้าเนี่ยก็ตั้งแต่แฮร์รี่แม็กควายมาก็ถือว่าเป็นการจับคู่ที่ยอดเยี่ยมคู่หนึ่งแต่ว่า ยังไม่ใช่ยังขาดเขาเรียกว่าความห้าวหาญนะครับไม่เหมือนกับเอริกไบยี่เนาะส่วนคนที่สามนี้ไปแล้วนะครับลูคาคูนะครับก็ย้ายมาจากเอเวอร์ตันเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะครับตอนนี้ก็ไปอยู่กับอินเตอร์มิลานละผลงานก็ยอดเยี่ยมกับอินเตอร์มิลานนะครับคนที่สี่เนมันยามาติชนะครับสี่สิบล้านปอนด์จากเชลซีมูรินโญ่ดึงมาติชมาเนี่ยก็ดึงมาจากเชลซีเนี่ยก็ถือว่ามันก็เป็นคุณภาพของตัวที่ตัวของเขาอะที่มูรินโญ่มองไว้แต่พอมาเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมันก็อย่างว่านะครับเกมของมาติชเนี่ยอายุเยอะมากขึ้นมันก็เขาก็ช้าลงนะครับซึ่งจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนกันไปเนาะ ส่วนคนต่อไปก็คือซาลาตันนะครับย้ายมาแบบฟรีๆเนี่ยโอ้อันนี้เป็นดีลที่น่าถูกใจมากๆเลยนะครับที่แมนยูเซ็นสัญญากับซาลาตันได้ซาลาตันได้มอบอะไรหลายอย่างให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันด้วยความที่เขาเป็นนักเตะที่มี skill ระดับโลกอยู่แล้วสำหรับซาลาตันนะครับถือว่าเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมของมูรินโญ่นะครับ ส่วนดีลต่อไปนะครับมาคิตายานนะครับมาจากดอร์ทมุนด์นะครับยี่สิบเจ็ดล้านปอนด์แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้ตามแท็กติกของมูรินโญ่ที่วางไว้นะครับแล้วก็มาถึงยุคโซชาก็ถูกปล่อยให้โยโรม่ายืมตัวไปแล้วก็มีโอกาสที่จะไปอยู่กับโรม่าถาวรด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามาติคิยานต้องลดค่าเหนื่อยลงแค่นั้นเองนะครับแล้วก็คนต่อไปก็คืออเล็กซิสซานเชสนะครับมันอาจจะเป็นดีลที่ตอกย้ำให้มูรินโญ่เนี่ย ถูกปลดออกนะครับก็ค่าเหนื่อยก็รู้อยู่แล้วนะว่าอเล็กซิสเนี่ยค่าเหนื่อยมหาศาลแต่ว่าเขาอยู่กับอาร์เซนอลนี่โคตรเทพเลยนะครับแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้เองอเล็กซิสก็ไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแบบยืมตัวต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะครับส่วนคนต่อไปนะครับเดียโก้ดัลโลนะครับจากปอร์โต้สิบเก้าล้านปอนด์อันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะอนาคตไกลแล้วก็มีความสนิทกับบรูโน่เฟอร์นันเดสด้วยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับส่วนคนต่อไปก็คือเฟร็ดนะครับสิ่งที่คนสุดท้ายละเฟร็ดนี่คือคนที่มูรินโญ่คาดหวังมากนะครับแต่ว่าย้ายมาจากชัตเตอร์โดเนตห้าสิบสองล้านปอนด์ เฟร็ดเพิ่งปรับตัวได้ตั้งแต่มีบรูโน่เฟอร์นันเดสครับเฟร็ดเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามูรินโญ่ก็มองออกเหมือนกันว่าเฟร็ดเนี่ยมีคุณภาพที่ดีเหมือนกันแต่ว่ามันจะต้องอาศัยคนที่มีคุณภาพเล่นด้วยกันด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือนักเตะที่โชเซ่มูรินโญ่ทิ้งไว้ให้โอเลกุน่าโซชานะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็พูดถึงบทบาทของโอเลกุนนาร์โซชานะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยคนที่ โซชาเนี่ยมอบมอบความรู้หลายๆอย่างเนี่ยในการที่จะดูแลน้องๆนะครับก็มีการพูดถึงว่าฮวนมาต้าเนี่ยคือคือนักเตะที่มีบุคลิกคนนั้นแหละนะครับที่คอยดูแลน้องๆนะครับก็มาต้าได้พูดกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าโอเลกุนนาร์โซชานะครับได้ให้บทบาทใหม่กับตัวเขานะครับในการที่จะสื่อสารสัมพันธ์กับผู้เล่นหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นที่อายุน้อยๆนะครับคือไอ้ความเป็นอาวุโสนั่นแหละของมาต้าเนี่ยมันสามารถกล่อมให้เด็กๆหรือคุยกับเด็กๆเนี่ยให้เรียนรู้ได้นะครับก็แล้วตัวของโซชาเนี่ยก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าการทำงานกับนักเตะเด็กๆเนี่ยมันก็ต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์ก็ไม่งั้นคงไม่ตั้งผู้ช่วยขึ้นมาหรอกนะครับแล้วที่สำคัญก็คือประสบการณ์ที่โซชาได้รับในตอนนี้เนี่ยมันมาถูกทิศทางแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังไปในทางที่ถูกทิศนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูแล้วนะครับสถานการณ์นะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสสถานการณ์ของพอล พ็อกบาเนี่ยเมื่อเล่นด้วยกันจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้รอดูในสนามอย่างเดียวนะครับส่วนเรื่องราวของการย้ายทีมของซานโชเนี่ยก็มีโอกาสนะครับผมยังยืนยันว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซานโชมีโอกาสมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามของข่าวที่ผมให้ข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ